เราจะมาห่อตะเข็บให้ดู นี่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราเอาด้านใน หงายขึ้นมาวางไว้ก่อนเดี๋ยววางไว้ก่อนเอาชิ้นเอาแขนก่อน แขนห่อตัว ก็คือด้านถูกนี่คือแขนด้านถูกหงายขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอาด้านถูกของตัวเสื้อตัวแขนเนี่ยประกบลงไป เอาด้านในหงายขึ้นมาแบบนี้ นี่เขาเรียกแขนห่อตัวห่อตะเข็บ ก็จะมีตีนผีตัวนี้ ใช้ตัวนี้ก็ได้ห่อตรงเนี้ยมันจะพอดี แต่พอดีสวย แต่นี่เราประหยัดเวลาเราจะไม่ไม่เปลี่ยน แขนห่อตัวก็คือห่อแบบนี้ ตรงนี้เราเอาประมาณว่าเดินคู่ได้เหลือดูดู ตรงนี้มันโค้งนะเราก็ต้องวางตามโค้ง วางตามโค้ง ตามธรรมชาติตามธรรมชาติของเขามันโค้งเราก็โค้งตาม โค้งตามนี่ ถ้าใช้ตีนผีมันจะง่ายมันจะง่ายกว่านี้ จะสวยจะเท่ากันด้วย เนี่ยตรงหัวไหล่มันจะโค้งมาก โค้งมากเราก็ค่อยไป ค่อยไปให้มันสวยระวังมันแตกนะตรงเนี้ย ระวังมันแตกต้องเอาให้พอดีที่เราพับ มองเห็นนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ ตรงหัวไหล่มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ทีนี้เราพลิกด้านนอกด้านโชว์ออกมา ด้านโชว์ออกมาตะเข็บล้มไปในตัว แล้วก็ใช้ตีนผีเล็กคิ้วแรกคิ้วแรก ห่อตะเข็บส่วนมากก็จะเย็บคู่ใช่ไหม อันนี้เราใช้ตีนผีคิ้วเล็กนะสมมติว่าเราใช้แต่เราไม่เปลี่ยนอ่าทำให้ดูเฉย ล้มตะเข็บเข้าหาตัว อันนี้กางให้หมดกางให้หมดอย่าให้เป็นถุง ให้สวยนะคะกางให้หมด ทีนี้อีกเส้นหนึ่งเส้นคู่เราก็ใช้ตัวนี้ เส้นคู่เราใช้ตัวนี้มันจะมีตัวให้ใช้อยู่ อันนี้เราก็สมมติว่าเราเปลี่ยนแล้วนะสมมติว่าเปลี่ยนแล้วเราก็เดินอีกเส้นหนึ่ง นี่คือเส้นคู่ นี่ก็ได้เส้นคู่ก็คือเส้นนี้ นี่ นี่คือเส้นเย็บคู่เรา นี่ นี่ตรงหัวไหล่แบบ นะคะ นี่ด้านหลัง ทีนี้ด้านใน ด้านในจะเป็นแบบนี้ นี่คือด้านใน นี่ด้านใน ด้านใน นี่หัวไหล่ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้ นะคะ ทีนี้ ตะเข็บข้าง ตะเข็บข้าง ห่อตะเข็บข้าง ห่อตะเข็บข้างก็จะเป็นหน้าห่อหลัง นี่คือชิ้นหน้า นี่ชิ้นหลังหน้าห่อหลัง ใช้ตีนผีเหมือนกัน แล้วก็ตรงจักรแร้นี่ก็ให้มันตะเข็บตรงกัน เราจะเอาหน้าห่อหลังเพราะว่าตะเข็บเราต้องล้มไปด้านหลัง ทีนี้มาถึงตรงชายมันชายมันตรงนี้เลยพับเย็บหนึ่งนิ้วเราต้องหักเข้า ตัดออกแบบนี้ เราต้องหักเข้า ถ้าหนึ่งนิ้วนี่มันจะหักเข้า ถ้าไม่หักเข้ามันมันกองมันเหลือชายมันเย็บไม่ได้หักเข้า ทีนี้ก็เอาด้านนอกออกมา ด้านนอกออกมาคือจะล้มตะเข็บ ตะเข็บล้มไปด้านหลัง เหมือนกันค่ะใช้ตีนผีคิ้ว เล็ก ทีนี้ก็ใช้ตีนผีคิ้วใหญ่คิ้วคู่ เป็นแบบนี้ เหมือนกันกับแขน นี่ก็ด้านใน นี่ก็ด้านใน